สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เราจะมาบอกเล่ากันถึงเรื่องราวของหนังผีจูออน หรือที่บ้านเราเรียกกันติดปากว่า ผีดุ ซึ่งเป็นหนังที่ออกฉายมานานมากแล้ว และก็ขึ้นชื่อเรื่องความงงของเรื่องราวที่เราย้อนไปย้อนมาด้วย แต่ทว่าอันที่จริงแล้ว ถ้าหากคุณเคยอ่านนิยายของหนังเรื่องนี้มาก่อนเนี่ย คุณก็จะเข้าใจเองว่ามันมีความเกี่ยวพันกันยังไง และวันนี้ครับทาง TalelinkStory ก็จะมาบอกเล่าผ่าน 7 เรื่องราวน่ารู้ที่เผยถึงปมที่มาของคายาโกะว่าทำไมเธอถึงกลายเป็นผีที่คอยตามอาฆาตผู้คนด้วย เราไปชมกันได้เลยดีกว่าครับ เรื่องที่1นะครับ จูออน มีความหมายมาจากคำว่าจูอง ที่เป็นการรวมเสียงกันของคันจิ หรือตัวอักษรจีนในญี่ปุ่นเข้าด้วยกัน2ตัว นั่นก็คือคาชิริที่แปลว่าคำสาปและอุราชิที่แปลว่าความแค้น โดย2ตัวนี้พอมารวมกันก็จะได้คำว่าจูอง ที่รวมถึงสิ่งอาฆาตและความแค้นเอาไว้ด้วยกัน นั่นจึงเป็นสิ่งที่สื่อถึงหนังได้ว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับความแค้นและความอาฆาตอย่างแน่นอนครับ เรื่องที่2นะครับ แล้วความแค้นที่ว่านี้มาจากไหน เนื่องโดยจากว่าหนังเรื่องนี้จะเล่าสลับไปสลับมานะครับ จึงทำให้บางคนเนี่ยจับต้นชนปลายไม่ถูกว่ามันมีจุดเริ่มต้นมาจากตรงไหน อันที่จริงต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าหนังเรื่องจูออนหรือจูองนั้นเป็นหนังเฉพาะทาง และมีหนังสือนิยายออกมาก่อน ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งถ้าใครที่เคยอ่านหนังสือเรื่องราวของจูออนนี้ จะเข้าใจถึงประวัติเรื่องราวของคายาโกะผีตัวร้ายหลักของเรื่อง ที่สะสมความแค้นถูกสามีทำร้ายอย่างไม่เป็นธรรม เรื่องที่3นะครับ ประเด็นหลักสาเหตุที่คายาโกะจะต้องถูกสามีทำร้ายจนถึงแก่ความตายนั้น จะต้องย้อนกลับไปในสมัยที่เธอเรียนอยู่ ซึ่งเธอเนี่ยได้แอบหลงรักชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโคบายาชิ ซึ่งเขาเป็นคนที่มีหน้าตาหล่อ ถึงจะไม่ใช่ที่หนึ่งของห้อง แต่ก็สะดุดใจคายาโกะ เธอได้แอบเฝ้ามองดูเขาอยู่ห่างๆ แต่ก็ไม่มีความกล้าพอที่จะไปสารภาพรัก หรือใกล้ชิดกับเขาได้ เธอจึงทำได้แค่สารภาพความในใจ ผ่านไดอารี่ของเธอว่า เธอรู้สึกยังไงกับเขา บางครั้งก็รุนแรงถึงขั้นแอบเข้าไปในห้องของโคบายาชิ ในตอนที่เขาไม่อยู่ และนอนสัมผัสกลิ่นไอของเขาบนเตียง ก่อนจะปีนออกมา เธอได้เล่าความทรงจำนี้ผ่านลงไปในบันทึกส่วนตัวของเธอ ก่อนจะเก็บเข้าหีบและลืมไป จนเวลาล่วงเลยนานนับปี โคบายาชิได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่และแต่งงานมีภรรยา แต่ถึงอย่างนั้นคายาโกะก็ยังคงแอบชอบโคบายาชิอยู่ตลอด แม้ว่าจะจืดจางลงไปบ้างแล้ว ในตอนนั้นคายาโกะเองก็ได้พบรักกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไซกิทาเคโอะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ชอบเขามากก็ตาม แต่ก็ปลงใจอยู่กินกันฉันสามีภรรยา ในบ้านที่เธอเติบโตมาตั้งแต่เด็ก จนมีลูกด้วยกันหนึ่งคนที่มีชื่อว่าโทชิโอะและด้วยความที่ทาเคโอะนั้นเป็นคนขี้หึงแรงมากๆทำให้คายาโกะไม่สามารถที่จะสุงสิงหรือคบหากับใครได้เลย ยิ่งไปกว่านั้น เขาดันแอบไปเจอเข้ากับสมุดบันทึกของเธอ ที่สารภาพความรักให้กับโคบายาชิอีก นั่นจึงเป็นชนวนใหญ่ที่ทำให้เขาซ้อมคายาโกะอย่างหนัก และฆ่าเธอด้วยการกรีดเข้าที่ร่างกายอย่างช้าๆ จนขาดใจตายในที่สุด ส่วนโทชิโอะก็ถูกฆ่าตายด้วยเช่นกัน แต่กลับพบศพเพียงแค่คายาโกะผู้เป็นแม่เท่านั้น ส่วนศพลูกกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยครับ เรื่องราวที่ 4 ความซวยของโคบายาชิ คนที่คายาโกะชอบนั่นเอง เนื่องโดยจากว่าไดอารี่ที่สามีคายาโกะพบนั้น ได้บอกเล่าถึงความสัมพันธ์ความรักของคายาโกะฝ่ายเดียว ที่มีต่อโคบายาชิ แต่ด้วยพิษรักแรงหึงที่มีมากนั้นทำให้เขาคิดไปเองว่าโทชิโอะอาจจะเป็นลูกที่เกิดจากคายาโกะและชู้รักคนนี้ก็ได้ทำให้เขามุ่งตรงไปที่บ้านของโคบายาชิ ในขณะนั้นภรรยาของโคบายาชิที่ท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว ก็ได้ผ่านโดนลูกหลงจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ด้วย นั่นก็คือถูกล่อลวงไปฆ่า และผ่าท้องเอาเด็กออกมา สามีคายาโกะได้โทรศัพท์หาโคบายาชิ และเยาะเย้ยถึงเขา พร้อมกับบอกด้วยว่าลูกของเขาที่ผ่าออกมานั้นเป็นอย่างไร โคบายาชิช็อกเสียสติในทันที ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะจบลงด้วยการนองเลือด และการสูญเสียที่ไม่สมควรเป็นมาก่อนครับ เรื่องราวที่ 5 ต้นกำเนิดของคำสาปและความอาฆาตแค้น สืบเนื่องด้วยมาจากที่คายาโกะแต่เดิมแล้ว เธอเป็นผู้หญิงที่เก็บตัวเงียบ ไม่ค่อยพูดจากับใคร ด้วยลักษณะที่ไว้ผมยาวปิดหน้าทำตัวเงียบขรึมทำให้เธอนั้นยากที่จะเข้ากับสังคมภายนอกได้ แม้ว่าจะมีอยู่บ้างก็ตาม แต่ทั้งนี้เธอเองก็เป็นคนเก็บกดคนหนึ่งเหมือนกัน เพียงแต่ไม่แสดงออกมาเหมือนคนทั่วไป และมันก็ได้ระเบิดปะทุออกมาในตอนที่ทาเคโอะสามีของเธอทุบซ้อมและฆ่าเธออย่างทรมาน ด้วยการกรีดเลือนร่างเธอเป็นเวลากว่า 3 ชั่วโมง จนขาดใจตาย เธอไม่เข้าใจว่าสามีทำร้ายเธอทำไม ทั้งๆที่เธอไม่ได้ทำอะไรผิด ความแค้นเริ่มกัดกินจิตใจของเธอทีละนิดทีละนิด และก็ได้ระเบิดออกมาอย่างที่บอก แต่การระเบิดในครั้งนี้กลับเป็นห้วงความคิดหนึ่งของเธอที่มองเห็นมนุษย์ว่าเป็นความโสมมและความป่าเถื่อน พวกมันทำร้ายคนได้อย่างไม่มีเหตุผล และเมื่อเป็นเช่นนั้น เธอก็จะทำร้ายมนุษย์อย่างไม่มีเหตุผลเหมือนกัน เพราะเธอก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมอย่างที่ควรจะเป็น นั่นจึงเป็นสาเหตุของคำสาปคายาโกะที่เต็มไปด้วยแรงแค้นและแรงอาฆาตที่มีต่อมนุษย์และผู้อาศัยครับ ซึ่งถ้าหากถามหาเหตุผลที่ดีว่าถูกต้องหรือไม่ก็คงจะไม่อย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าหากคุณลองนึกสภาพว่าคุณถูกคมมีดกรีดแทงเข้าที่ร่างกาย จนเป็นแผลฉกรรจ์อย่างช้าๆ จนขาดใจตายทีละนิดดูสิ ถึงตอนนั้นแล้ว คุณจะยังเข้าใจคายาโกะอยู่ไหม เรื่องที่ 6 นะครับ เสียงร้อง ทุกๆครั้งที่เกิดการปรากฏตัวของคายาโกะและโทชิโอะนั้นมักจะเต็มไปด้วยเสียงประหลาดที่เราคุ้นหู อย่างเสียงของคายาโกะนั้นจะเผยเป็นเสียงลำคอขาดห้วงออกมา ส่วนของโทชิโอะก็จะเป็นเสียงแมวกรีดร้อง ซึ่งน่าจะเป็นเสียงแมวตัวเดียวกันในเหตุการณ์ที่โทชิโอะถูกพ่อของเขาฆ่า ซึ่งแมวตัวนั้นก็ถูกฆ่าด้วยนั่นเอง และเรื่องที่ 7 นะครับ นั่นจึงเป็นเรื่องราวทั้งหมดและจุดเริ่มต้นของการนำเสนอในความงุนงงของเรื่อง เพราะถ้าหากคุณลองอ่านในเวอร์ชั่นฉบับนิยายดูแล้วล่ะก็ คุณจะรู้ได้ทันทีว่าในแต่ละตอนมันจะเป็นการเล่าเรื่องผ่านเรื่องราวของผู้คนที่วนเวียนเข้ามาเกี่ยวข้องกับบ้านของคายาโกะอยู่เสมอ และพวกเขาก็โดนคำสาปของคายาโกะตามเอาชีวิตทุกคน มันจึงไม่แปลกที่ว่าทำไมถึงต้องมีการเล่าสลับไปสลับมา และค่อยๆเผยปมไปทีละเล็กทีละน้อย แต่อันที่จริงในนิยายก็จะมีการบอกเล่าประวัติของคายาโกะอย่างชัดเจน ฉะนั้นใครที่คิดจะดูจูออนอย่างถึงรสถึงเนื้อแล้วล่ะก็ควรจะหาอ่านแบบฉบับนิยายมาก่อนจะดีกว่านะครับ เอาละครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราว 7 เรื่องน่ารู้ที่คลายปมบางส่วนของจุดเริ่มต้นของคำสาปอาถรรพ์และบอกเรื่องราวที่คุณอาจไม่รู้มาก่อนด้วยของหนังเรื่องจูออนหรือนิยายนั่นแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครที่ชอบคลิปแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ